สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ร้าน BR Skirt เราพามาชมเป็นตัว Yaris Ativ นะครับ โฉมล่าสุด สองพันยี่สิบสาม สีเทานะครับ ตัวสีนี้ฮิตมากเลย มาติดเยอะที่สุดแล้วสีนี้นะครับ เป็นสีเทา แล้วก็เป็นชุดแต่งที่ฮิตมากเหมือนกันนะครับ เยอะที่สุดเลยที่เราขายไปนะครับ ชุด Foresta นะครับ ครับ โลโก้นะครับบ่งบอกเลยนะครับ อักษรบนฝากระโปรง Foresta แบบนี้ Foresta นะครับ ตัวงานนะครับ เส้นสายคมๆนะครับ ตัดด้วยดำเงานะครับ ทำสีตามตัวรถก่อนสีเทา แล้วก็ตัดดำเงา มีคาดแดงเล็กๆนะครับ ไม่เยอะไปนะครับกำลังสวยกำลังพอดี เสริมความคมให้รถได้นะครับครับก็ข้างหน้านะครับก็จะมีสเกิร์ตหน้าหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็เป็นตัวอักษรตัวนูนแบบนี้นะครับฝากระโปรง Foresta แล้วตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้จะมีเป็นกระจังหน้านะครับ สีดำเงานะครับ ติดให้นะครับ ข้างหน้ามีสามชิ้นแล้วนะครับ อักษรฝากระโปรง กระจังหน้าดำเงานะครับ แล้วก็เป็นตัวสเกิร์ตหน้านะครับ ถัดมานะครับ ด้านข้างมานิดนึง ตรงนี้นะครับผม เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แบบเป็นหางไฟนะครับ หางตาของไฟนะครับ สติกเกอร์แบบนี้นะครับ Foresta เหมือนกันนะครับทำให้ไฟหน้ารถตาของรถจะดูคมเข้มมากขึ้นนะครับ ดูเฉี่ยวขึ้นนี่นะครับ เราไล่มาตรงนี้สเกิร์ตข้าง เหมือนกันทำสีเทาตามตัวรถตัดด้วยดำเงานะครับ พร้อมโลโก้ Foresta แล้วคาดแดงเล็กๆประมาณนี้ ด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตหลังสีเทาตามตัวรถนะครับ จะตัดด้วยดำเงา แล้วก็มีคาดสีบรอนซ์เงินนะครับ เพิ่มมิติเข้าไปอีก ไฟทับทิมตรงกลางหนึ่งจุดนะครับ โลโก้ Foresta แบบนี้ ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบท่อคู่นะครับ ต้องจัดตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับบนฝากระโปรง สปอยเลอร์นะครับ แบบแนบหนึ่งชิ้นเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะครับ ท้ายจะเชิดแบบนี้นะครับ รถดูคมขึ้นสวยขึ้น แล้วคราวนี้จัดเป็นลาย Kevlar นะครับ เงาเงาฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ สปอยเลอร์ใช้กาว สาม เอ็ม นะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับผม แล้วก็สเกิร์ตรุ่นนี้ของ Foresta นะครับ ทุกจุดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ จะใช้จุดยึดเดิมนะครับ ทั้งหมด ไม่มีการเจาะตัวรถเพิ่มเติมแม้แต่จุดเดียวนะครับ รถไม่ช้ำไม่มีแผลแน่นอนนะครับ ชุดนี้ นะครับ ลูกค้าอยากแต่งชุดนี้ทักมาร้าน BR Skirt ได้เลยนะครับ งานลิขสิทธิ์แท้ของแท้สวยงามแน่นอนนะครับ ติดไปแล้วจบๆนะครับ ของแท้แบบนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ชุดแต่ง Foresta สำหรับ Yaris Ativ สองพันยี่สิบสาม สนใจทักร้าน BR Skirt ได้เลยนะครับ วันนี้เราไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ